ฮึบ
เคยหยวมบ่แต่ก่อนกะ
เพราะว่าน้ำก็แห้งอยู่เนาะ บ่ได้เมื่อยบ่ล่ะ
เต็มถังก่อนเด้อจังยาเด้อ เต็มบ่ถังนี่ เออ ยวมซะ
เดี๋ยวเห็นแต่ซั่นแน่เนาะ คำว่าอย่างฮ้ายกะสิเครียด ทั้งก็เครียดลูกกะนั่น บัดนี้ลูกมานำ ผัวเอาลูกมาว่าเมียสิมานำนะว่าบ่ฮู้
ความคิดก็คือว่าให้เมียมานำลูก แต่ว่านี่เมียบ่สนใจก็เลยต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
หากลูกก็มัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็มาหาทางน้องพลอยเพิ่นเนาะพี่น้อง อยู่เถียงไร่เถียงนาคือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ทางพ่อเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ
เออ แฮงอยู่
สบายดีเด้อน้องพลอยกับย่า
สบายดีจ้ะ ว่าทำไมลูก
สบายดีเป็นหยังคืออ้าปากวะนี่ ฮะ
บ่
สบายดีมีแต่ล้อลิ้น
น้ำก็ใสงามซ้ำเนาะ
งามอยู่
โดย พ่อไปไสใสล่ะ
บอกเพิ่นนะแม่ลูก พ่อไปเอาฟืน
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 เออ อยากคือบ่ไปนำพ่อ ตัดฟืนโลด
ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดด
<laughs>
ฮ้อนแดดก็ลากลิ้นออกมา
เอาขนม
ต้องแบบว่า
มือเอานำเพิ่น
ต้องให้ย่าพาเว้านะ จังสิเว้าเนาะ สอนคำย่าเว้านะเนาะ
เอ้า อัน
เก็บเอาลูก
มือสวัสดมามันก็นั่ง
โอ้ย เว้าเป็นบ่
เว้าเป็นบ่
มันก็เว้าบ่ได้ ไล่ผู้เดียวมันก็เบิดหันมันก็มาอยู่ใกล้ๆแล้วแล้ว มาแล้วมาผู้เดียวแล้วนะ
แต่ก็เริ่มเว้าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เริ่มลืมคนแล้วเนาะ
เอายุ้มบัดนี้
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
สิเต็มแล้วลูกกัน
เอาใส่ถัง
เฮ้ย แมวตกใจหมด <laughs> เมียกอดแข้งกอดขาตกใจเบิดเมียเพิ่นน่ะ
อ่ะ ย่อง ย่องทางนั้น
อยู่ใส่ถังบ่วะ
หิ้วขึ้นเทิงนะบัดนี้เนาะ
แล้วมันงัวมาผัด
โอ้ มีหลายแบบเว้ย แบบนี้ก็มี แบบนั้นก็มี อันนี้ใส่ออก เออเนาะ ใส่พุ่นไปพุ่นก็ได้
บ่น้องพลอย
ใส่นี่ก็ได้ ลงนี่ก็ได้
ได้บ่ตูน่ะ หยุ่มมึงดูค่ะ
ได้
ได้บ่เพิ่น
เดี๋ยวจะหยุ่มเอาถังมันก็หยุ่มเองมันเต็มถังแล้ว
เออ เอาปล่อยหยุ่มมึงดูค่ะ มึงดู โชว์มึงดู
อ่ะ มา มา
อ่ะ หยุ่มเบิ่งบัด
เบิ่ง
ฮึบ
เคยหยุ่มบ่แต่ก่อนกะ เออ
เพราะว่าน้ำก็แห้งอยู่เนาะ บ่ได้เมื่อยบ่ล่ะ
เต็มถังก่อนเด้อจังยาเด้อ เต็มบ่ถังนี่ เออ ยวมซะ
เอากระซ้ำมาตูก็เป็นเต็มกระซ้ำแล้ว
เออ มันบ่ได้ฝืดเนาะ
เนี่ย คันหยุ่มเต็มนะมีรางวัลให้เด้ หยุ่มเต็มนี่
เออ เออ เคิ่งแล้วเลย กายเคิ่งแล้ว กายแล้ว เอ้า สิได้รางวัลบ่บัด
ได้บ่บัดนี้เนาะ
ก็โอเคแล้วนี่ แต่ว่าฮ้อนบ่มีน้ำแท้ๆ เพิ่นก็หมุนอาบได้เนาะ
แม่น
แท้จริงนะสิปลูกต้นไม้ดีหยังอยู่หกอยู่บนกอกนี่เนาะ จึงบ่ฮ้อน
กกม่วง ต้นม่วงก็มีแต่งัวกัด เออ
ใช้เต็มแล้ว โอ้ ให้นะแม่สาวหลายรางวัลบาด
เก่งๆ เต็มแล้ว เก่งเนาะ
ซั่นก็มุงเฮ็ดหลังคาซะเนาะ แบบว่าพอให้น้องเพิ่นมาอาบเวลาหยวมเอง เวลากลางเว็นนี่มันแดดเกิน บ่อยากฮอดสิหยวมน้ำนะ เมื่อยก็เมื่อย
คันบ่อาบก็ฮ้อนเนาะ น้ำ
แม่น
ฮ้อน งัวมากินก็ฮ้อน
โอ้ย โอ้ย ตื่นเด้ โอ้ย แม่เพิ่นเด้เนาะ
ป้าจะไปอยู่ฮ่มป้า ฮ้อนแดดนะ
เสียงเนาะ
ไป ไป นั่งฮ่มไป
อ้าว รางวัลนี่ เฮ็ดจั่งใดเอานะ
หารางวัล
ขอบใจ
เอารางวัลอันนี้ก็
โอ้ ได้หลายๆ อันนะดีมินี่
ดีใจบ่ได้ขนมนี่
ทางในเพิ่นว่ามาลูก
ดีใจบ่
ได้กินใช่แล้วเฮ้ย เว้านำแม่ เว้านำเพิ่นนะแม่ลูก
เพิ่นบ่เอามาให้เด้เนาะ ถามมีแต่บ่ตอบ
เว้านำเพิ่นแน่ โอ้ย มื้อนี้ดีใจหลายเด้อ นมกะไล ขนมกะไล
ถามแม่เนาะ พ่อไปใส่ โอ้ย
กะไล
ตัดให้แล้วว่าติ
ยินบ่นะ เว้านำเพิ่นแน่ ดีใจหลาย ขนมกะไล ขนมกะไล ใช่แล้ว
ปันกันบัด
แก้ปันกันบัด
เว้านำแม่นะ เว้านำเพิ่นดีกว่านะ
วันนี้ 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 วันนี้มันติด
บัดเวลาเพิ่นมาบัดมีสมอยเนาะ
เดี๋ยวกะติเป็นคนเว้าเก่งอยู่เนาะ
เออ
อายบ่
อายตั้งหน้าเพิ่นเคยเห็นเพิ่นมานี่เลย
เนาะ เห็นดุอยู่ เพิ่นมาเรื่อยอยู่
โอ้ ปันไปเขา
บ่ได้ขี้ถี่ ปันตินี่
หมู่มาดิดน้ำนี่ได้กินแน่เนาะ
ได้กินนะ
เออ
บ่น้องพลอย
อ่านทางในเพิ่นเว้านะ
เงยหน้าถามเจือแหละ
แม่แล้วบ่จัก
บ่ เว้านำเพิ่นแน่ลูก เว้านำเพิ่นแน่
พ่อไปหาแม่แล้วก็ว่า แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ซะ
ฮะ
เอาเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น เออ เงยหน้า บ่ก้มเด้อ
ก็สิก้ม
แม่ก็โทรมาอยู่บ่
โทรตะกี้บุญบ่
บ่ได้โทรมา คำบ่อันนั้นค่ะ เบิดหันกำ พ่อมันขี้ฮอด พ่อมันก็โทร แล้วก็ให้ลูกเว้านำ
พ่อยังคิดฮอดเมียอยู่
ลางเทื่อมันก็ขี้ฮอดก็มันโทรซื่อๆ แน่ เขาบ่ได้เว้านำน่ะเนาะ
ยังบ่ว่า เขาบ่ได้ว่างหั้นน่ะ ยังลืมบ่ได้
ฮักข้างเดียว
คือแบบรอคอยเพิ่นกลับมาเสมอ
แม่น
ก็เพิ่นเคยเว้าอยู่เด้ว่าคันกลับมาก็เอา ให้โอกาสเสมอเพิ่นว่า
พ่อน้องพลอย
แบบว่ายังมักเมียคือเก่าหั้นแหละ
โดย
สิเป็นจั่งใดก็อย่านะ ยังมักแม่ของลูกผู้นี้อยู่
บ่นาง เอาว่าสาคันแม่กลับมาไกลดะ
ทางในเพิ่นเว้าน่ะบอกเพิ่นนะแม่ลูก
เอาว่า
เอาอยู่บ่
เอาแน่เนาะ ลูกก็ยังให้อภัยแม่อยู่
แม่หากบ่ได้สนเนาะ
โดย
แม่ใหม่เด้ บ่เอาบ่แม่ใหม่ เป็นหยังหั้นน่ะ เป็นหยังคือว่าบ่อยากได้แม่ใหม่
เอาเว้านำเพิ่นนะแม่ลูก
ย้านเพิ่นตีบ่ หรือว่าจั่งใด หือ
เว้านำแม่
อยากได้แม่เก่า
แนมเบิ่งพี้ แนมเบิ่งกล้องเพิ่นพี้
มาหาป้าลุงสิได้
เออ
เอาไปมาโลด บ่เว้าบาด
เนาะ
เว้านำเพิ่นนะแม่ลูก
เอาขนมเมื่อคืน แม่ได้กินขนมเด้อ เว้านำเนาะ
เว้านะแม่ แซ่บบ่ขนมน่ะ
แซ่บ
เออ แซ่บก็เว้าสู่ฟังแหละ มื้อหน้าก็ซื้อมาให้หลายกว่านี้อีก
เพิ่นถามหยังก็เว้าโลดได้นาง
เออ
อยู่กับแม่ตู้นาก็ว่าเว้าเป็น อยู่กับแม่ตู้นาก็เว้าบ่
มื้อนะ
เว้าอยู่ เว้าอยู่มื้อนั้น
เว้าก็แบบนี้แหละ
แบบบอกจังเว้าหั้นแหละ
<laughs> ย้านบ่ หรือว่าจั่งใดนาง
แมวเมียเอาคอได้สำเนียง
ไห้บ่ล่ะแมวเพิ่นนี่
บอกเพิ่นนะแม่
ลาวบ่ปากแสดงว่าลาวไห้ได้นี่
เอาก็แมวก็แฮงมาหาข่อยดุจ้ะ
เว้านำเพิ่นแน่ดูเอ้ย เว้านั่นนั่นนั่นนี่ เว้าโลด เว้าสู่เพิ่นฟัง
เนาะ เพิ่นมาก็บ่ได้ฮ้ายกะ
เพิ่นบ่ได้ฮ้ายฮ้าย
เอ้ยเนาะ
อันนี้มาฝากมาต้อนเนาะ
เพิ่นซื้อขนมมาต้อนหลานบ่หลาย
น่ะ
เอาบ่เป็นหยัง ข่อยสิเอาแมวตัวนี้เมือ
ให้บ่ ให้เพิ่นบ่
ให้บ่ลูก
ให้บ่
แต่ว่าเราอยากบ่จักลูกให้เรากินนำแน่ขนม
เออ ให้แมวกินนำ นะ ได้กินขนมแล้วบ่เว้านำเลยบาดนี้
เพิ่นพังเนี่ยกว่ารวยนะ กินขนมเชยอยู่เนาะ
แมวเนี่ย
มื้อหน้าข่อยสิบ่เอาขนมมาให้เด้อ เจ้าบ่เว้านำ มาแต่โตได้มื้อหน้านี่ ได้กินขนมแล้วบ่ปากเนาะ มื้อหน้า
เว้านำเพิ่นแน่
ข่อยดิดนำแมวพี่ดอก น้องบ่เว้าให้เพิ่นฟังว่าจัง แม่หันฮู้เรื่องแน่นะ แม่นะ
แม่นดื้อคือสั่งแมวกะ
จักโมงพ่อเจ้าสิมาน่ะ
บอกเพิ่นนะแม่เด้อ
จักอยู่บ่
จักบ่
จักอยู่ว่าเพิ่นจะสิมาจักโมง
3 โมงแสดง
3 โมง
ต้องให้ย่าคอยบอกนะเนาะ
โมงโลดบอก
เพื่อตัดไม้เพื่อมาแสดง
เอาลงถ่านบ่หรือจั่งใด
ว่าสิมาเฮ็ดถ่านพอได้ดังนี่แหละ บ่ได้มีถ่าน
เพิ่นเซาไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่
ย่าแล้ว เขาก็ย่าจ้างได้เฮ็ดเท่านั้นแล้ว ไปเฮ็ด 3 มื้อ
โอ้ ย่าจ้างแล้ว แต่ก่อนเฮ็ดหยังซะแต่ก่อนนี่
แต่ก่อนก็บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่ซี้แหล้ว
เออ แบบว่าเวลามีเวียกแบบเพิ่นจ้างน่ะไป
ไป
ป่านนี้บ่มีเวียกก็อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อ
เอ้า
ต้องไปลงเตาบ่ได้เนาะ
ว่าไปเอาฟืนมาลงเตาพอได้จุนึ่งข้าวนี่แหล้ว
ใช้ฟืนก็บ่มีป่าแถวนี้เนาะ
บ่มีเลย จักสิหาสิได้ฟืนกะนำมื้อนี้ก็บ่ได้มีฟืน
แม่น
ພໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກ ເອົາເງິນໃສມາຊື້ຂະໜົມໃຫ້ບາດນີ້? ນົມບັດຍັງກິນຢູ່ ນົມກະ
ມີແຕ່ເຈົ້າເວົ້າເປັນເດີ ເພິ່ນຈະເອົາມາໃຫ້ເດີລູກເດີ.
ທາງແม่ເພິ່ນເວົ້ານະນະ.
ຄັນເຈົ້າເວົ້າບໍ່ເປັນກະ
ແລ້ວ ສະແດງເຮີ້ຍ
ໃຜຊິມາຫຼິ້ນນຳເຈົ້າເນາະ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເງິນກໍບໍ່ມີ ສະແດງເຮີ້ຍ ບັດມີເພິ່ນໄດ້ຈັ່ງໄດ້ຊື້.
ໃຜມາຫຼິ້ນນຳກໍບໍ່ເວົ້ານຳ ເພິ່ນກໍບໍ່ມາ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນແຫຼະນົມຂະໜົມກະເນາະ.
ກໍເວົ້ານຳເພິ່ນແລ້ວເຮີ້ຍ ໂຕບໍ່ເວົ້າເນາະ ເພິ່ນຊິຊື້ມາໃຫ້ຊະ ບໍ່ເວົ້ານຳ ມາກໍຍັງບໍ່ເວົ້ານຳ.
<laughs>
ບັດແຕ່ຖ້າບໍ່ທັນຖ່າຍຄລິບນີ້ເວົ້າເປັນເນາະ ເວົ້າກັບປູ່ກັບຍ່າໄດ້.
ໂອ້ຍ ຄ້ານເວົ້າອີກ ອັນຢູ່ຖຽງນະ ແມ່ຕູ້ຈົນໄລ່ໃຫ້ໄປດິນວາງໃໝ່ ຄ້ານເວົ້າ ມັນເວົ້າແນວນັ້ນເວົ້າແນວນີ້ໄດ້.
ຊວນເວົ້າເນາະ.
ຜູ້ດຽວມັນກໍຍັງເວົ້າ.
ເອົ້າ ເວົ້າຈັ່ງໃດນາງ ເວົ້າຍັງເວົ້າຜູ້ດຽວນະ.
ຫັນມາພີ້ລູກ.
ຫັນເບິ່ງແດ່ ອວຍເບິ່ງແດ່.
ຄັນໄດ້ບິດດຽວກໍບິດໄປເລີຍ.
ເອີ ອາຈານລາມາແລ້ວ. ເອີ ເພິ່ນໄດ້ມາແລ້ວ ນັ່ງ
ໃຜນະ ບ່າວບໍ່ ອາວບໍ່?
ອາຈັນດາ.
ເອົາຈັນດາ.
ອ້າຍບໍ່ ເພິ່ນເອີ້ນອ້າຍບໍ່?
ອັນນີ້ເອີ້ນແມ່ຕູ້ບໍ່? ແມ່ຍ່າເອີ້ນແມ່ຕູ້ເນາະ ແມ່ຍ່ານີ້.
ເອົ້າ ແມ່ຕູ້.
ເອີ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ເຊົ້ານີ້?
ຢາກກິນນົມບໍ່?
ບອກນະແມ່ ບອກເພິ່ນນະແມ່.
ກິນກັບຫຍັງເຊົ້ານີ້? ເອົາກັດແບບນັ້ນບໍ່ຊະ? ບໍ່ແມ່ນ.
ຕູ້ແກ້ໃຫ້ລູກ.
ບອກເພິ່ນນະແມ່ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກິນຂະໜົມຫຼາຍຈັ່ງແຂ້ວຫ້ຽນນະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນນະວ່າ ບອກເພິ່ນນະແມ່. ໂອ້ຍ ບອກນຳເພິ່ນນະກວ່ານະ ໃຫ້ກົວຄົນປາກກຶກຫຼາຍເນາະ.
ເນາະ.
ບໍ່ເວົ້ານຳເພິ່ນໄປສັ່ງ
ມາຈົນເມື່ອຍ ໄດ້ຍິນສຽງສອງຄຳຄຳນີ້.
ມື້ອື່ນນີ້ລະກໍເມືອໂຮງຮຽນບໍ່ລູກ?
ທາງໃນເພິ່ນຖາມ
ຫັນໜ້າມາທາງພີ້.
ເມືອໂຮງຮຽນບໍ່ອື່ນນະ?
ແລ້ວມື້ໜ້າຂ້ອຍຊິບໍ່ຊື້ມາໃຫ້ ຄັນໄດ້ກິນໄດ້ຈົນບໍ່ແນມຮອດໜ້າຂ້ອຍ. ຫັນໜ້າມາໃສ່ປ້າລຸງພີ້.
ເວົ້ານຳເພິ່ນດ້ວຍ ຄັນເພິ່ນຄ່ອຍຊິຊື້ມາໃຫ້ ໂຕບໍ່ເວົ້ານຳ ໃຫ້ເວົ້ານຳແດ່.
ໂທລະສັບຈົນຂີ້ຄ້ານເວົ້າອະ ໂທລະສັບ.
ຄ້ານເວົ້ານັ້ນເນາະ.
ຊວນຍ່າມາຢູ່ເຮືອນເດີບັດນີ້ເດີ ຈັ່ງບໍ່ເປືອງຄ່ານ້ຳມັນລົດ. ເມືອບໍ່ ເມືອຢູ່ເຮືອນເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ພໍ່ນະຢູ່ນຳ ຢູ່ນຳນະກະ ເລີກໂຮງຮຽນນະກະຈັ່ງໄດ້ອອກມາ.
ມາຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ນາເນາະ.
ຂະໜົມຫຍັງ? ຈັກບໍ່ຂະໜົມຫຍັງ? ບໍ່ຄ່ອຍ ຂະໜົມຫຍັງ? ແຊບບໍ່ຂະໜົມ?
อ้าย ซื้อขนมแซ่บแท้มาให้กะ คนบ่ปากก็ยังซื้อขนมแซ่บ
เนาะ
เว้าสู่เพิ่นฟังแน่ด้วย
เป็นหยังอะน่ะ เป็นหยังคือบ่อยากเว้า บ่อยากให้มาบ่ เอา บ่มาซะมื้อนี้เนาะ
บ่ให้มาบ่ บ่นี้บ่
เว้านำเพิ่นแน่ อยากไปนำพ่อ พ่อให้
มื้อเช้านี่ เจ้าแบกฟืนได้บ่ เจ้าจะอยากไปนะ หึ
อยากให้แด่เจ้านี่ พ่อว่ายังสิมาอยู่ บ่อยากอยู่นำ แล้วก็อยากไปนำพ่อ พ่อว่ามันฮ้อนแดดบ่ไป อยากให้ เบิ่งเพิ่นนะกว่าน่ะนะ เออ
เอางัวมากินน้ำก่อนไปยัง
เบิ่ง
เออ เอามากินน้ำก่อนก็ได้
เบิ่งเพิ่นก็บอก เบิ่งแต่ตอนย่าเพิ่นบอกแล้วเนาะ บัดแน่ย่าเซาบอกก็ก้มอีก
ถ้าสิก้มก็
ขี้ลืมไวขนาดนั้นเนาะ
เว้านำเพิ่นแน่ด้วย
บ่นาง จักว่าบัด
ทางแม่อาบ่นะ
บัดแขกเมือนี่ฮ้ายย่าจักอันนี้ ว่าบอกให้เว้าแม่นบ่ ฮ้ายบ่ย่าเจ้าฮ้ายเป็นอยู่บ่ เคยฮ้ายอยู่บ่ย่า
ฮ้ายเสียแล้วเลย
เป็นหยังคือเหงาแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ
สิเหงาๆ เนาะ
เหงาแท้มื้อนี้
บ่นะ
บ่นางเป็นหยัง หล่าเป็นหยัง เว้าได้ไหม
บ่สบายจักอันนี้ ซักบ่ยา พามาซักยานี่ ซักอยู่บ่ เอ้า คือเห็นเงาๆ
คิดฮอดพ่อบ่ อยากไปนำพ่อบ่
คิดฮอดพ่อหรือคิดฮอดแม่
ฮอดพ่อ
เอ้า
อยู่นำกันคู่มื้อ เออ ฮอดบ่ซะ
อยู่นำกันทุกคืน
ไปใส่ก็ได้ ไปขี่กามานั่งข้างคันไดนี่ได้ ถ่านั่นได้
โพดโพเนาะ
เออ พูดว่า
คือว่าไปแกล้งก้นให้พ่อซะ คิดฮอดปานนั้นน่ะ ไป
ห่วย ขี่กัน ไปใส่ก็บ่ได้เลยพ่อนะ
อืม
พ่อนั่นอยากให้อยู่ในมีตู้อยู่ บ่อยากให้เมือ คำพ่อเมือกะ อยากให้นอน ให้มันนอนนำหั้นนะ
คือแบบมีแต่พยายามให้ลูกนี่ติดแม่นะเนาะ สิได้ไปหาเวียกเฮ็ดงานทำ
โอ้ย
ลูกมันบ่ติดเนาะ
ลูกมันจักมันสิจักความพุ้นเนาะ มันบ่จักความสิ มันบ่อยู่ได้ อยู่กลางเว็นสิ
คือแบบบ่ลองให้พ่อเพิ่นแบบเมืออยู่บ้านแบบว่าปะให้อยู่นำย่าว่าสิไห้สิฮ้องบ่
เป็นหยังบัด
เป็ด เชื่อ
เป็นไรเชิงกันบัดนี้
มันก็ถามเบิดหั่นน่ะ ก็ค่ำมามันก็นั่งไห้อยู่ คันพ่อบ่มาเอา
คันบ่เห็นพ่อนะ
ติดพ่อนี่เนาะ ไอ้นางเนาะ
ติดพ่อหยังวะ ให้พ่อไปหาเงินบ่ซะลูก บ่ให้ไป
เจ้าบ่อยากขนมบ่ซะ อยากอยู่บ่ขนมนะ
อยู่กับแม่ตู้เนาะ อยู่บ่ อยู่กับแม่ตู้
อยู่ก็ให้พ่อไปเนาะ
ให้พ่อไปหาเงินบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
คันให้ไปมื้ออื่นข้อยสิมาพาไปเด้อ ข้อยสิมารับเด้อ
เจ้าอย่าให้เด้อเจ้าอย่าให้หาพ่อเด้อ
อย่าให้เด้อจ้ะเด้อ อย่าให้เด้อเพิ่นสิมาเอาพ่อตัวพาไปเด้อ
ให้ไปมื้ออื่นข้อยมาเอาแท้ได้ให้ไปแม่นบ่
ให้ไปบ่ซะ บ่
หึ
ให้ไปติ
เออคำตอบยังบ่ออก
อ่ะบอกเพิ่นนะแม่บ่ให้ไปกะ
ให้ไปหรือบ่ให้ไปก็บอกแหละคันนั้นข้อยสิมาพาไปมื้ออื่นนี่
ข้อยคิดฮอดพ่อข้อยบ่ให้ไปก็ว่าไปติ
บ่บ่
อืม
เนาะเว้านะแม่ท่านเพิ่น
ไป
เออบ่ให้ไปก็เว้าดีๆแหละเออ
เงียบเงียบอยู่ติ
เฮาบ่ให้ไปซะเฮาคิดฮอด
เขย่าก่อนลูกเขย่าก่อนนม
ข้อยบอกเจ้าแล้วเด้อยากกินขนมหลายกินนมหลายก็ เวลาเพิ่นมาก็ดิ้นนำเพิ่นแหละ
อืม
<laughs> แซ่บบ่นมน่ะ
อันนี้เพิ่นมาบ่ปากนำเพิ่นเนาะ
บอกเพิ่นนะแม่ ถอดออกแล้วก็เว้านำเพิ่นเฮ้ยว่าอันนั้นกะ โอ้ย
โอ้ยมีใจอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เอ้ยเนาะ
บ่ เว้านำไปสั่งเว้านำเพิ่นแน่ลูก บาดนี้ก่อนอันสิให้อันอยู่ผู้เดียวบาดนี่พูนให้ไปดิ้นอยู่ผู้เดียว อยู่ห่มบกผู้บาดนี่บ่เว้านำเพิ่น แม่ตู้ก็สิไปลัดงัวปะ
เอ้าบัดนี้ เจ้าอยากอยู่ผู้เดียวบ่แหละ
บ่นี่เว้านำเพิ่นแน่ซะ
<laughs> อ้าคอจนโกง <laughs> เว้าบ่ออกเลยบาด
มาคันละกินเด้อเนาะ
อ่า
เว้านำเพิ่นแน่นะ
บ่เว้าเลยสิเมื่อป้าได้บัดนี้เด้อ
เนาะ
เพิ่นสิเมื่อป้าได้เด้บ่เว้านำเพิ่นซะ
เมื่อแล้วมาดิ้นนำเจ้ามีแต่แม่ตู้เว้าบัดนี้
มาก็บ่ มามีแต่ให้แม่ตู้เว้า
บัดขนมบัดแม่ตู้บ่ได้กินบัดนี้เอาให้แม่ตู้บ่ได้กิน
บัดนี้ มาบัดหน้าสินั่งเว้าแต่กับแม่ตู้เนาะเอาขนมให้แม่ตู้ด้วยบัดน่ะ
มีแต่หลานกินผัดให้แม่ตู้เว้าติ
เออ
มาเทื่อหน้านี่
เพิ่นก็บ่ให้เด
แม่น้แล้ว
ใหญ่แต่เพิ่นอยากให้เด็กน้อยอะนั่งจับเจือนั่งจับเจือลูก
มาเทื่อหน้าเอาขนมมาให้แม่ตู้เจ้าบ่ได้กินบัดนี้
อืม
เจ้าเว้าบ่เป็น
เว้านำเพิ่นแน่ โอ้ย เว้านำเพิ่นแน่
เป็นหยังคือบ่อยากเว้านะย้านบ่เป็นหยัง
ย่านไปซั่นน่ะเคยเห็นเพิ่นมาได้เลย
เออเพิ่นมาเรื่อยอยู่เนาะ
เห็นเลยติ
เพิ่นมาได้เลยได้อันนี้ ขนมเพิ่นก็ซื้อมาให้เบิ่งได้มาเอามาให้กูคนทั้งนมทั้งสั่งโตบ่เว้านำ เว้านำเพิ่นแน่ด้วยเพิ่นถามกะ มึงเคยเห็นบ่จ๊ะเคยเห็นได้ล่ะอยู่ที่นาเฮาน่ะ เห็นดิ
บ่จื่อนะนี่เนาะ
อันว่าเถียงเฮาไปซื้อขนมนั่นนะ
แต่ก่อนนี่ไปกับแม่บ่แต่ก่อนคือว่าแม่พาไปบ่แต่ก่อน
บอกเพิ่นนะแม่ บอกนำเพิ่นแน่นะ
บ่เว้าก็สิเมือได้บัดนี้เด้อ
เนาะ
อืม แม่นได้สิได้เมื่อปะได้
ไปสาวเมือนำไป
ไปแม่เมื่อนะเพิ่น
เอาเมือพึกเว้าอยู่พุ่นแหละ
เมื่อเนาะ
อืม
เมื่อเว้าในแซ่บ่
เมื่อนะเพิ่นคำมาเพิ่นก็มาส่ง
เมื่อบ่ล่ะ
บ่มาส่งแล้วปะอยู่พุ่นเด้
เมื่อบ่
สอนให้เพิ่นเว้าเป็นเนาะบ่พามาเด้เนาะ
แม่น
เมื่อเขา
จนเว้าเป็นจังมาเนาะชาลาย
เมื่อบ่ได้
แม่น
โอ้ย เมื่อบ่เมื่อดินน้ำเพิ่น
ไปสิพาเมื่อเลี้ยงเฟอไป
อ่าน
มีเฟอมีน้ำเย็นเมื่อบ่
ป้า มีผือมีน้ำเย็นล่ะ
เมียบ่อยล่ะ
เมื่อบ่ เมื่อบ่เมื่อน้ำเพิ่น
โอ้ยเว้าจนบ่เป็นบาดนะอัน
เฮ็ดดีๆบ่เอาทิ่มๆบัดนี้
อย่าดิ้นแม่ไผสิดิ้น ไผสิดิ้นนะ
ทิ่มเบิดแหละ
เบิดละบ่เบิดละบ่
อย่าเฮ็ดนะ อันเนี้ย สิเป่าดิ้นเนาะ
<laughs>
เอาละ
ช่วงสิสูงเนาะบัดใหญ่เนาะ
อืม
5 ขวบนึงก็ ตัวยาวขันลาดอยู่
บัดแม่คือว่าน้อยๆเตี้ยๆเนาะ
แม่น้อยๆนึงน้อยๆจะจอยแม่นาน
แม่เพิ่นเนาะ
ได้แนวพ่อบ่
พอแล้ว
มือนั่นเนาะมันก็นี่มือน่ะนะ
<laughs> แม่นมือยาว
ยาว
อืม
นี่มือยาว
กะซั่นก็ให้แม่มาเอาน้องพลอยเว้าบ่เป็นเด้
ไปบ่สบายแม่
อ่า
คือว่าพ่อใหม่เจ้าสิมาเอาบ่ แม่นบ่ คือว่าแม่ให้พ่อใหม่มาเอาบ่
โอ้จุเพิ่นฟังแน่นะ
หึ
ไปบ่จ้ะ บ่ไป
เวลาแม่จะโทรมาเจ้าขอเงินแม่นำแม่ ฝากเงินมาให้ซื้อขนมแหน่เฮาบ่มีเงินไปโรงเรียนซั่นเด้อ เวลาเพิ่นโทรมาน่ะคือว่าเพิ่นบ่ค่อยโทรมาเนาะมีแต่แม่ลูกโทรไป
อื
เจ้าจักอยู่บ่เบอร์แม่เจ้าน่ะ
ม
จัก เจ้ามีโทรศัพท์บ่แหละ
แล้วแม่โทรหาเราติ
หึ
โทรบ่หาแม่น่ะ
โทรศัพท์โทรบ่ไล่ใช่ได้ ท่านได้ไปแปลงใช่ไหม
โทรศัพท์พี่บ่
ถือไปถือมาแล้วก็โทรศัพท์ดูดจะเป็นแล้วก็
เอ้า
กดขึ้นบ่ไล่เลย
อืม
เครื่องเดียวกันบ่นำพ่อคนละเครื่อง
บ่ของพ่อต่างหาก
เออของเพิ่นต่างหาก
ของเพิ่นต่างหาก
แต่ว่าเวลาโทรหาแม่ต้องเอาเครื่องของลูกบ่ แต่ว่า
บัดนี้โดดยุบไปยุบมาโดดมันดูดมือมันนี่ดูดลงใช้แป้นโดดกดที่ใดก็บ่ขึ้นบาดนี้
อืม
แต่ว่าอันคันว่าเป็นเบอร์ผัวนี่บ่รับเนาะ
บ่
ถ้าเป็นเบอร์ลูกนี่รับ
อื
แบบว่าพอได้ติดต่อนำลูกนะว่าซั่นซะเนาะ
ม
โดย
คือว่าแหละของแนวสั่งพ่อเนาะ
เอา ช่างพอแต่
อันนี้บัดลูก
พออันเฮ็ดอวยหน้าเบิ่งก็ยังเว้าว่า <laughs> อวยมาสิแตกบ่หน้ามึงน่ะก็ว่าเว้าสิ
เออเดี๋ยวนี้ก็เว้าบ่
แต่บ่ได้ปากนำบ่เดี๋ยวนี้
ว้าวคันเพิ่นโทรมาเนาะ
เว้าแต่อันนั้นพู้
สร้างว่าเนาะ
อืม
คือว่าแหละเนาะคนเฮา บ่ฮักบ่แพงกันเลยแม่น
บ่อยากเห็นคือเว้าแน่เนาะ เบื่อก็บ่อยากเห็นคือเว้าบ่อยากเห็นชนหน้าปานใดเอายังสิเว้านำ
เบื่อคักเบื่อแน่เนาะบัดนี้
อืม
จักได้มันทันหึงยันว่า บาดคิดพุ่นบู้เนาะเว้าบ่ไล่เฮาก็บ่จัก
แม่น บางเทื่อว่าคิดใช่ว่าพ่อของลูกเนาะ เขาก็ยังดีเลี้ยงลูกจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นเปลี่ยนแปลงก็มี ก็บ่แน่ดอก
จักแหล้วบ่จัก
อืม
คำว่าไล่ปีหนึ่ง2 ปีไปได้ก็แล้วไป
อืม
แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วเนาะ เราก็บังคับไผบ่ได้เรื่องแบบนี้
แม่น
ถือมาพ่อเฮานี่ร่วมกันพ่อเฮานี่นะวะ
แม่น
ก็จะเอิ้นหยังก็เก็บดอกไม้ร่วมต้นเนาะ
เลย
<laughs> เก็บแบบบ่เสมอเลย <laughs> เนาะล่ะเนาะ
อย่าให้ตีเพิ่นนะ
เออ
เดี๋ยวเห็นแต่สั้นแน่เนาะคำว่าอย่างให้กะสิเครียดทั้งก็เครียดลูกกะนั่น บัดนี้ลูกมานำผัวเอาลูกมาว่าเมียสิมานำนะว่าบ่ฮู้
อ
ความคิดน่ะคือว่าให้เมียมานำลูก
ืม
แต่ว่านี่เมียบ่สนใจก็เลยต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
หากลูกกับมันบ่อยู่นำได้อยู่นำแม่นะ คำลูกอยู่นำมันก็
อืม
บ่มาดอกอันนี้ก็ของติดพ่อ
คือ ลูกเพิ่นนี่ติดพ่อแต่ใดมาบ่แต่ยังน้อยๆพู้นบ่
แต่อันนั้นพู้นแต่ยังน้อยเติบมันก็อยู่นอนก็นอนนำพ่อบ่ได้นอนนำแม่
อืม
เป็นหยังคือว่านอนนำพ่อ
จ้ะ
แม่เฮ็ดเวียกกลางคืนบ่
บ่ได้เฮ็ดนะเวียกกลางคืนก็
แต่ว่ามักติดพ่อขนาด
ติดพ่อแต่คุมื้อนี่ก็นอนก็ เบื้องหนึ่งก็กอดพ่อแล้วก็เบื้องหนึ่งก็บายนมแล้วก็นอนแหละ
ปกติเด็กน้อยสิมักติดแม่เนาะแต่เพิ่นมาติดพ่อ
อืม
อันนี้ผัดบ่นอน
ป้าเพิ่นยังให้บายนมเพิ่นได้เนาะพ่อนะ
อ้าวกับพ่อมันได้ชั้นได้นี่แน่
เออนั่นแหละ
นอน
จังว่าพ่อมัน
ยังว่า
นอนบีบนมพ่อบ่
ไปไสบ่ได้นะ
<laughs>
ทางแน่เพิ่นเว้านะ
บ่นาง เจ้าดูดนมพ่อบ่ตอนนอนน่ะ เจ้าอยากกินนมบ่
ดูดบ่
บ่ได้ดูดหรือว่าบ่ดูดบ่ซะ
เว้าสู่ฟังดูหะ
ดูดบ่ซะ
โอ้ยดูดนมพ่อ
แม่นบ่ดูดนะมันก็มีน้ำบ่เลย
มันคักบ่เฮ็ดน่ะ เจ้าหิวนมบ่จึงดูดนมพ่อน่ะ
บอกเพิ่นนะแม่
บ่นาง เว้าดีๆ เจ้าอยากกินนมบ่จึงดูดนมพ่อน่ะ
บ่เว้านำเพิ่นแน่ลูก
หรือว่าอยากกินนมแหละบ่มีนมแหละดูดนมถ่าบ่แบบคือเด็กน้อยดูดแว่น่ะเนาะ
แม่นแม่นด้วยความชินเด้
แม่น
เนาะล่ะเออ
ดูดนมพ่อแทนแว่บ่แบบเด็กน้อยที่เกิด
แล้ว
บาย
ใหม่เนาะ
แหละ
ได้บายนุ่มได้พ่อนั่นคือสิไปใส่บ่ได้ค่ะมันบ่จักความน่ะ
เออ แม่นอยู่ถ้าว่า แม่บ่กลับมานี่คือสิบ่ได้เมียง่ายดอกเราเนาะ
มันก็บ่ได้ไปดินแช่บ่ได้ไปดินแช่ดินชาวได้อันอยู่บ้านกะ
แม่น เพราะว่า
แม่น
สาเหตุที่ว่าบ่ได้ไปดิ้นนี่คือแบบลูกติดเด้
มากับเมื่อกับลูก
แม่น
คันว่าเอาเมียใหม่ก็สิยากได้ลูกบ่ติด
อืม
คำบ่ลูกจักความพุ
อืม
แน่เนาะพ่อก็บ่ได้แม่ใหม่ง่ายบัดนี้
แต่ถามกะอยู่นำแม่ตู้เลยสิไปหาเงินฝากเงินมาให้ซื้อขนม ไปกะไปนำพ่อหั้นแหล้ว บ่อยู่ได้นำแม่ตู้กะสิไปนำพ่อ
เออ ไปนำพ่อคือเก่า
ไปนำพ่อคือเก่า
อืมเนาะ
ตกเลยนะจะไปเฮ็ดแท้
ไปไสน่ะ
อิ่มแล้วบัดสิไปเอาเมื่อบ่บัดให้เอาเมื่อบ่อิ่มเด้ ให้เอาเมื่อบ่ขนมน่ะ
ตกมานั่งมาอยู่พี่
ฮะ
อย่าดื้อเด้อมานั่งอยู่ฟังแน่เพิ่นถามน่ะ
<laughs>
เว้านำเพิ่นนะก็รวย
มาหลายมื้อหลายวันก็ยังคือเก่า น้องพลอยก็ได้เนาะ
ยังเขินยังอายอยู่เนาะ
ยังเขินยังอาย เมือกันเด้อซะเด้อ เอาหยังมื้อหน้านะ เอาหยัง
อยากกินหยังมื้อหน้า เว้าเบิ่งดู
บ่ได้ซื้อหยังมาได้บัด
บอกนะแม่ บอกเพิ่น บอก อยากได้หยัง อยากได้หยัง บอกสู่เพิ่นฟังแหน่ลูก
อยากได้ขนม
อยากได้ขนม เอาขนมหยังบัดนี้ เออ
ขนมหยัง
ช็อกโกแลตบ่
เอาขนมหยังบอกเพิ่นดู
เอาขนมหรือเอาปีโป้
เอาปีโป้
เออ
หรือเอานม
อยากได้อยู่นี่เนาะ ตั้งบ่อยากเว้าซื่อ
เงยหน้าขึ้น คันอยากได้นะ บอกเพิ่นใหม่ เอาหยัง
บอกเพิ่นอีก อยากได้หยัง
บอกใหม่
ได้หยังลูก
อยากได้ปีโป้
เออ
กับหยัง
กับหยังล่ะ
บอก
อยากได้ขนม
อยากได้ขนม
เออ ขนมกับปีโป้เนาะ
จะโอเค
โดย เมือกันเด้อซะเด้อ สบายดีไหมลูกหล่ะ
สบายดี สบายดี
สบายดี
จ้ะ
สบายดี
โอ้ย เป็นตาแพงอยู่นี่ สบายดีเนาะ
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายสิขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี